วันนี้มีแอมสองแท่นมาทำการทดสอบเล่นโหดๆโหลดที่ สอง โอห์มกันดูนะครับว่ามันจะขับได้ไหม ต่อจริงไหมครับนี่
ต่อจริงครับไปดูด้านหลังได้ครับ
ไปดูด้านหลังมาดูกับผมนะครับ เดี๋ยวน้องแมนโกหกเรานะครับ มาดูว่ามันต่อ สอง โอห์มจริงไหมนี่
ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอ้ายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเผลอสายตา
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่ร้านฮิปโปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ทุกท่านนะครับนำ power amp นะครับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบรนด์นะครับมาทดสอบใส่ตู้ลำโพงอยู่ด้านหลังของกับผมเลยนะครับเป็นชุดแปดคูณแปดนะครับส่วนจะเป็นรุ่นอะไรนะผมยังไม่บอกเดี๋ยวให้ดูไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะนำตู้เสียงกลางของเราขึ้นบนตู้ เบสก่อนนะครับให้เบสก่อนเดี๋ยวผมก็จะมาเฉลยว่าจะเป็น power amp รุ่นอะไรนะครับวันนี้เราจะเอาเป็นตู้ sub นะครับตู้ sub ที่ใช้ในการทดสอบวันนี้จะเป็นตู้ บี วี ทั้งหมดก็แปดใบผมจะเล่นที่เอาให้โหดๆเลยคือ สอง โอห์มนะครับผมจะเล่นที่ สอง โอห์มเลยต่อ channel แล้วก็เสียงกลางก็ สอง โอห์มเหมือนกันต่อ channel วันนี้มีแอมสองแท่นมาทำการทดสอบเล่นโหดๆโหลดที่ สอง โอห์มกันดูนะครับว่ามันจะขับได้ไหมนะครับตรงนี้เราแค่มาทำทดสอบให้ดูนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ power amp ส่วนเสียงกลางผมจะใช้เป็นตัว วี หก อ่านะครับ วี หก ก็ราคาใบหนึ่งก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พันสองร้อย บาท ตู้ซับก็ใบหนึ่งก็อยู่ที่ อ่า หกพันสามร้อย บาท ดอก ที ดี สิบแปด เดี๋ยวเอาขึ้นช่วยกัน ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเอาตู้เสียงกลางขึ้นบนตู้ซับเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับก็คือเป็นชุดแปดคูณแปดคราวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า power amp ตัวไหนนะครับที่ผมจะนำมาขับในเซตนี้รอชมรอฟังครับผมเราจะ test power amp กี่แท่นวันนี้
สองแท่นครับ
สองแท่นเนาะเป็นรุ่นอะไรครับนี่ของ SOUNDSTANDARD ใช่ไหม
ครับผม อ่า ครับ SOUNDSTANDARD ครับอ่าเป็นเข้ามาใหม่ครับตัวนี้เป็น
อ่า
พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับผมแล้วก็ปีเป็น พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับ
อืมมีสองรุ่นเนาะที่เราจะมา
สองรุ่นครับ
test วันนี้
ครับผม
เราจะ test ที่กี่โอห์ม
สองโอห์มครับ
<laughs> สองโอห์มโอ้โหนะครับสองโอห์มนะครับวันนี้
ครับลองดูครับสองโอห์ม
ลองดูเนาะว่าสเปคมันจะรองรับได้ไหมเนาะตามที่บริษัทเขาแจ้งมาแล้วใช้เป็นตู้อะไรบ้างนี่อธิบายนิดนึง
ครับผม อ่าครับผมตู้ บี วี ครับผม
ตู้ บี วี ทั้งหมดกี่ใบแปดใบ
ทั้งหมดแปดใบนะครับแล้วก็ตู้ วี หก ครับรุ่นขายดีในร้านเราทั้งหมดแปดใบเหมือนกันครับผม
อ๋อ แปดใบเนาะโอเคเลยก็คือพูดง่ายๆแท่น พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นี่คือขับเสียงกลางเนาะ
ขับเสียงกลางครับ
channel ละสี่ใบ
สี่ใบครับผม
อ่า ส่วนตัว
สองโอห์มครับ
พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ ล่ะ channel ละ
สี่ใบเหมือนกันครับ
สี่ใบเหมือนกันอ่าเท่ากับ
ขับเบสครับ
แปดใบขับเบสอย่างเดียวนะครับเป็น
แปดใบ สองโอห์มครับลงสองโอห์มครับ
สองโอห์มด้วยโอ้โหนะครับ
ลองดูครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้น้องแมนต่อระบบให้เบสก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับสเปคคร่าวๆให้ดูกันนะครับสำหรับ power amp นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ก็คือเป็น power amp ระบบ switching นะครับสามารถรองรับไฟต่ำได้นะครับตรงนี้ไม่ต่ำกว่าประมาณร้อย เราเอาพูดง่ายๆหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับหรือสองร้อยประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีระบบรู้สึกว่าค่อนข้างดีนิดหน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัว SOUNDSTADARD นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับกำลังวัตต์นะครับตัวนี้ กำลังวัตต์แปดโอห์มนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยวัตต์สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์แล้วก็สองโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ส่วนตัวด้านล่างเป็นตัว PXM สิบ กำลังวัตต์นะครับแปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์สี่โอห์มนะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์สองโอห์มอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับวันนี้ผมก็จะเอา power amp ตัวนี้มาทดสอบประสิทธิภาพของมันว่ามันสามารถโหลดต่ำสุดได้สองโอห์มจริงไหมตามที่บริษัทเขาแนะนำมาคลิปนี้ ทำให้ชมทำให้ดูว่า power amp ตัวนี้ทำได้จริงไหมอ่าเราจะมา test สเปคจริงเลยตรงนี้ซึ่งใน system นี้นะถ้าหากท่านไหนสนใจนะครับ system นี้ ประเมินราคาแล้วอยู่ประมาณแสนห้านะครับแสนห้า เป็นชุด แปดคูณแปด ใช้ power amp สองตัว แล้วก็มารานี่ สองหกศูนย์ พี แล้วก็มิกอันโต้นะครับอันโต้ไลท์หนึ่งสองศูนย์สอง นี่ตัวนี้เลยถ้าท่านไหนสนจิตสนใจสินค้าตัวไหนติดต่อสอบถามเข้ามาที่ร้าน Hippo Audio ได้เราก็จะใช้เพลงสไตล์ไหนครับน้องแมนครับ
เอาเป็นลูกทุ่งหมอลำครับ
ลูกทุ่งหมอลำเนาะเป็น sound รถแห่ก็แล้วกันแค่อยากรู้ว่าถ้าเราโหลดสองโอห์มจริงๆนะ ผมอยากรู้แค่ว่ามันตัดไหมแค่นั้นแหละครับผมตอนนี้ <laughs> มาลองทดสอบกันดูหน้าตาแบบนี้นะมันมีหลายรุ่นมากนะไม่ว่าจะเป็นตระกูล เอส เอ อี ก็มีนะครับโอ้หลายรุ่นมากที่ทำหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นระบบ switching แต่วงจรข้างในนี่ก็อาจจะไม่ต่างกันมากนะครับเราจะมาทดสอบตัวนี้ดีกว่านะครับที่เรากำลังจะนำเข้ามาขายที่ร้านฮิปโปเราเป็น SOUNDSTADARD นะครับอ่ะไปฟังกันนะครับต่อจริงไหมครับนี่
ต่อจริงครับไปดูด้านหลังได้ครับ
ไปดูด้านหลังมาดูกับผมนะครับเดี๋ยวน้องแมนโกหกเรานะครับมาดูว่ามันต่อสองโอห์มจริงไหมนี่ รู้สึกว่าสายจะยาวนิดนึงนะครับสายตัวนี้เป็นสายเบอร์ เบอร์สองนะ เปล่านี่ อ่าก็ได้อยู่นะครับเห็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ ข้างในอ่ะดีมากฉนวนมันมันบางนะครับตัวนี้ หนึ่งเส้นมาเข้าใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งใบใบที่สอง อันนี้สามโอ้โอเคครับผมถูกต้องนะครับ เส้นนี้สี่ใบ ส่วนตัวนี้ นะครับ sub bass sub bass เข้าใบที่หนึ่งลิงก์ใบที่สองอันนี้ลิงก์ขึ้นมาด้านบนโอเคถูกต้องนะครับฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สี่ใบถูกต้อง ตัวนี้จากแอมมา ลิงก์ลิงก์ลิงก์โอเคถูกต้องนะครับผมสองโอห์มจริงๆนะครับเอามาฟังกัน
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามีคอยอายสมหวังยิ่งคนนั้นพี่คิดถึงเขาจังในความว่างความคิดถึงคือเธอชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเผลอ สายตาเจ้าบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอ รักเธอรักเขาข้างเดียว เดียวตาจ้องไม่มองมุมไหนเป็นไปบ่ได้จากอย่างเด้อบ่หักอายเลยได้แต่ฝันแต่กี่นั่นล่ะคือบ่บ่มีเขาคอยเป็นเขาอยู่บังใจไว้แพ้บ่ไหนก็บ่มีเขานั้นมาปันใจให้พี่กับหญิงเรื่องนี้คือเจ้าบ่หักเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับเสียงน้องแมน <laughs>
คิดเลยครับเต็มสิบเลยครับ
เมื่อกี้ก็อัดเลยนะครับอัดก็คือ
ไฟยังไม่
<laughs> ถึงถึงเกือบคลิปนะครับผมตัว
ถึงไม่สุดครับ เดี๋ยว
power amp ก็ยังไม่ตัดนะโหลดที่สองโอห์มยังไม่ตัดนะครับก็คือถือว่าโอเคนะครับขับได้นะครับเราโหลดที่สองโอห์มก็คือตัวแอมตัวทั้งสองตัวนี้ก็คือทำงานได้ไม่ตัดนะครับแต่ว่าต่อเนื่องหลายๆชั่วโมงนี่ มันก็จะมาควบคู่กับความร้อนนะครับว่าพัดลมนะมันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับตรงนี้ โอเคสรุปก็คือโหลดสองโอห์มได้นะครับโหลดสองโอห์มได้ลอง test เมื่อกี้แต่ปกติแล้วถ้าแอมมันรองรับไม่ได้นี่มันจะตัดนะครับผมเครื่องตัดแล้วก็เล่นใหม่อย่างนี้ครับอันนี้คือสเปคแก้ไขมาดีมากนะครับทำมาดีมากตัวนี้อ่าเป็นรุ่นพูดง่ายๆเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับจากตัวซีรีส์พวกเดิมนะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับในการเลือกซื้อ
ตัดเลยครับ
power amp ไปใช้งานนะครับตรงนี้สำหรับนะครับท่านไหนที่เอาไปโหลด channel ละสี่ใบนี่ถามว่าโหลดได้ไหมโหลดได้นะครับแต่ต่อเนื่องนี่ก็ระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้าเล่นนี่ข้างเท่าไหร่แมนดีตัวนี้สองถึงสามไหมเอาเป็นสี่โอห์มเนาะกำลังดีเนาะก็คือ channel ละสองใบนี่แน่นๆอิ่มๆอย่างนี้นะครับแนะนำเลยไม่ต้องไปยกให้มันหนักหลังประมาณนี้นะครับก็ แนะนำเป็น switching รุ่นนี้เลยนะครับตัว SOUNDSTADARD
ระวังอย่างเดียวครับระวังระระบายความร้อนครับ
อ่าเรื่องความร้อนเนาะตรงนี้อ่าเพราะว่าระบบป้องกัน safety ต่างๆ power amp พวกนี้นะรู้สึกว่าค่อนข้างดีสายลำโพงช็อตอย่างนี้มันก็ตัดโหลดเกินมันก็ตัดนะครับอย่างนี้อ่ะโอเคนะครับถ้าหากท่านไหนนะครับสนใจนะครับ power amp ของ SOUNDSTADARD นะครับตัวนี้ราคานะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับแท่นหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัว SOUNDSTADARD นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับตัวนี้ราคาตัวหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็เหลือๆนะครับเอาเป็นเซตแบบนี้ได้เลยนะครับหรือท่านไหนชอบทั้งเซตตรงนี้ที่ผมลองนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับมารับไปฟังที่บ้านได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับผมกับน้องแมนนะครับก็ขอจบการทดสอบ Power Amp เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมน้องแมนลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทำการทดสอบตัว Power Amp SOUNDSTADARD นะครับวันนี้พอดีเลยผมก็กำลังจะ test ใส่เครื่องปั่นไฟพอดีมีลูกค้าสนใจสนใจเครื่องปั่นไฟนะครับพ่อเป็นรถแห่ป่ะครับผม หรือเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งรถแห่ อ๋อ <laughs> ครับผมใส่เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับตรงนี้